ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai Car drive แหล่งข้อมูลที่คุณไว้วางใจได้สำหรับรีวิวรถยนต์และข่าวสารยานยนต์ล่าสุด วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะในตำนานที่ครองใจคนไทยและทั่วโลกมาอย่างยาวนาน นั่นคือ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดุดัน ทันสมัยภายในที่หรูหราและสมรรถนะที่ทรงพลังยิ่งขึ้น Toyota ได้พิสูจน์อีกครั้งว่าทำไม Hilux ถึงเป็นรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ความน่าเชื่อถือและความอเนกประสงค์ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก กันก่อนรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับการออกแบบที่โดดเด่น แข็งแกร่งและทันสมัยกอว่าที่เคยกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดัน พร้อมไฟหน้าเลดทรงเพรียวที่ยืดยาวไปถึงซุ้มล้อด้านข้าง เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและความมีเอกลักษณ์ให้กับด้านหน้า เส้นสายบนฝากระโปรงและด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้มีความโค้งมนแบบแอโรไดนามิกแต่ยังคงความบึกบึนในแบบรถกระบะแท้ๆ รายละเอียดสีดำบริเวณกันชนกระจกมองข้าง และกระจังหน้าเพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียม ไฟส่องสว่างกลางวันเลดแบบใหม่ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและสไตล์ ด้านข้างของตัวรถยังคงความสูงจากพื้นและความแข็งแรงที่บ่งบอกถึงความสามารถในการลุยทุกเส้นทางโตโยต้ายังมีล้อให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกด้านท้ายมาพร้อมฝาท้ายดีไซน์ใหม่และไฟท้ายเลดที่ดูทันสมัยลงตัวกับภาพรวมของรถ กระบะท้ายถูกปรับปรุงให้ทนทานยิ่งขึ้น มีตะขอผูกสัมภาระและช่องจ่ายไฟสำหรับใช้งานนอกสถานที่หรือกิจกรรมกลางแจ้ง ภายในห้องโดยสารของ Hilux สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาให้หรูหราและสะดวกสบายมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีความนุ่มและให้สัมผัสพรีเมียม แผงคอนโซลออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายและดูหรูหรามากขึ้น หน้าจอระบบ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแสดงผลได้ตามต้องการ ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญได้อย่างสะดวก เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น มีความนุ่มและให้ความสบายแม้ขับทางไกล ในรุ่นสูงสุดจะได้เบาะหนังระบบไฟภายในแบบ Ambient Light และระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่นั่งด้านหลังยังมีพื้นที่ขากว้างขึ้น ทำให้ Hilux ไม่เพียงเป็นรถทำงานแต่ยังเหมาะกับการเดินทางของครอบครัวอีกด้วย ช่องเก็บของถูกจัดวางไว้อย่างลงตัว ใช้งานได้สะดวก ต่อกันที่สมรรถนะซึ่งเป็นจุดที่โตโยต้าได้พัฒนาอย่างจริงจัง Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตรที่จับคู่กับระบบไฮบริดแบบอ่อน Mild Hybrid ซึ่งช่วยเพิ่มแรงบิดประหยัดน้ำมันและให้การเร่งที่นุ่มนวลขึ้นเครื่องยนต์นี้ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิดกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ทรงพลังที่สุดในกลุ่ม มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และเกียร์ธรรมดา หก สปีด ที่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองไวและเปลี่ยนเกียร์ได้เรียบเนียน ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรด Hilux ก็ให้ความมั่นใจได้ทุกสถานการณ์ ระบบการสะเทือนใหม่ช่วยให้ขับนุ่มนวลขึ้นโดยเฉพาะเมื่อไม่ได้บรรทุกของหนัก สำหรับสายลุย Hilux มาพร้อมโหมดขับเคลื่อนให้เลือก และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่พัฒนาใหม่สามารถปรับระหว่าง สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี ได้อย่างราบรื่นพร้อมระบบควบคุมแรงฉุด Traction Control ที่ช่วยให้ผ่านเส้นทางโคลนหินหรือท่อรายได้สบายมุมปะทะและมุมจักรถูกปรับให้สูงขึ้นเพื่อรองรับการปีนทางชันและลงทางลาดได้ดียิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense ที่มีทั้งระบบเตือนการชนล่วงหน้า ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบอ่านป้ายจราจรรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ขับขี่ได้ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น โดยรวมแล้ว Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความล้ำสมัยอย่างลงตัว ภายนอกดูบึกบึนภายในหรูหราและเครื่องยนต์ที่ทรงพลังขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะใช้เพื่อทำงานเดินทางหรือผจญภัย Hilux รุ่นใหม่นี้พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการอย่างมั่นใจโตโยต้ายังคงรักษาชื่อเสียงของ Hilux ในฐานะรถกระบะที่เชื่อถือได้ที่สุดในโลก แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Hilux รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai Car drive เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ และอัปเดตข่าวสารยานยนต์ล่าสุด ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า